สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่ได้แวะสวนครับ ไปซื้อน้ำมาขายครับ น้ำดื่ม ก็เลยบ่ได้แวะสวน ครับ หน้าร้าน มื้อนี้ว่าสิจัดของครับ จัดไอ้ของเขาขึ้นชั้น ว่าสั่งของมาจากแมคโคร สั่งผ่านแอปนะครับ สั่งผ่านแอป เดี๋ยวนี้บ่ต้องไปซื้อแล้วครับ สั่งผ่านแมคโครเลยครับ บ่ได้จัดเลย สั่งมื้อนี้ สั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นครับ คันสั่งมื้อนี้ได้วันรุ่งขึ้น เดี๋ยวนี้บ่ต้องไปแล้วครับ บ่ต้องออกไปหาซื้อ แต่ก่อนไปซื้ออยู่ในเมือง เดี๋ยวนี้เขามาส่งเลย มันสิมีแอปเด้อ ผู้ใดเคย ผู้ใดค้าขายดอกว่า มันจะมีแอปแมคโคร โครแล้วก็โหลดแอปเข้าไป แล้วก็สั่งได้เลยครับ เขาบ่คิดค่าขนส่งเด้อ ฟรีค่าขนส่ง ครับ ครับ บรรยากาศ ก็ว่าสิจัดร้านนะครับ มื้อนี้ สายๆ ประมาณ 3 โมงแลงก็ขี่รถไปรับน้องๆ นักเรียน ตอนนี้ก็อยู่ร้านก่อนครับ มีคนมาเปลี่ยนอยู่ครับ เปลี่ยน ลุงเขามาเปลี่ยนให้ เปลี่ยนกันขายครับ เมื่อวานฝนตกครับ เมื่อวานนี่ตก ตกบ่แฮงดอกครับ ตกรินๆ ตกพอรำคาญ อ๋อ ไอ้นี่ไอ้ผ้าป่าเขา ผ้าป่าวัดครับ ป้องผ้าป่าวัด เบิ่งบรรยากาศ ตกรินๆ แล้วก็ตกเบิด เกือบหมดมื้ออะครับ แต่ว่าบ่ได้น้ำดอก บ่มีน้ำเลย มื้อนี้บ่มีเค้าฝนเลย ครึ้มซื่อ อยู่หน้าโรงเรียนครับ มื้อนี้ มื้ออื่นเขาสิมาจัดขบวนแห่ผ้าป่าไปวัด มาจัดอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละครับ หน้าร้านนี่แหละครับ มื้ออื่น ครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าร้านครับ หน้าร้านค้า เป็นเอาๆ ครับ แต่บ่มีแดดแต่เอา ฮ้อน รถก็แล่นอยู่ ครับ สายๆ นะก็เงียบ มันไม่ค่อยมีคนหรอกครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับ โอเคครับผม <laughs> บ่ได้ไปสวนก็เลยเอาบรรยากาศในร้านมาให้เบิ่งครับ ผู้ใดเปิดร้านค้ากะเด้อ สั่งเลย แมคโครโปร บ่ต้องไปซื้อเอง 1,000 ก็ได้ครับ 1,000 เขาก็ส่งแล้ว 500 ก็ส่งแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ แต่ก่อน 3,000 3,000 นี่ 3,000 ส่งฟรี แต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ 1,000 ก็ส่งฟรีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแข่งขันกันครับ มันร้านโชห่วย ร้านหยังเขาก็ส่งของจั่งซี้คือกัน มันก็เลยต้องแข่งกัน ร้านโชห่วย ร้านใหญ่ๆ เขาก็มีรถส่งคือกันครับ มันก็เลยต้องสู้กัน แข่งกัน มันก็เป็นผลดีกับเฮาแหละ เฮาคนค้าขาย เฮาบ่ต้องไปซื้อ ออกไปซื้อ สั่งเอา โอเคครับผม โอเคครับ เอาบรรยากาศในร้านแบบเงียบๆ มาให้เบิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้ไปสวน ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ